ท่านหัวหน้าสถานีในสังกัด นะครับท่านรองผู้กำกับทุกท่าน นะครับ แล้วก็ ผู้แทนจากหน่วยปฏิบัติ ระเบียบวาระที่1เรื่องของการแจ้งที่ประชุมทราบ
นักเรียนร้อยตำรวจรุ่นที่ 45 นะครับ ทุกท่านอาจจะทราบไปแล้วนะครับว่าผม ย้ายมาจากทางภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เป็นผู้กำกับพัทยา 2 ปี แล้วก็เป็น ผู้กำกับอยู่ที่พี่นกนะครับหลายปีนะครับ มีพี่นกอยู่กับผมมานะครับ ขอแสดงความ ต้อง อยากต้องยินดีที่ได้รู้จักที่จะ เดี๋ยว วาระสุดท้ายผมจะได้กล่าวอีกทีนะครับว่าผมจะไม่พูดอะไรท่านเองอยู่แล้วว่าต้องทำยังไงเพราะว่าทุกท่านมีวุฒิภาวะอยู่แล้วนะครับขอบคุณมากครับต่อเลยครับ
ที่ผ่านมาครับ ซึ่งฝ่ายปฏิบัติการได้ส่งไปให้สภ.แล้วนะครับ มี นะครับถ้ามีแจ้งหลังไมค์
เรียนท่านผู้บังคับการท่านรองผู้บังคับการหญิงพิชยาศิรัญโรจน์นักวิทยาศาสตร์สบ5ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน7ขอรายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2566 ดังนี้ค่ะ การตรวจสถานที่เกิดเหตุนะคะ มีคดีระเบิด1คดีเพลิงไหม้4เกี่ยวกับทรัพย์ 33 เมืองนครปฐม25 นครชัยศรี2 สามพราน5โพแก้ว6ดงมะเดื่อ3 สามไฟเขื่อน3กสิณ1